Вон лежит мужик, смотри, на краю.
Где лежит на краю?
Вот, на краю, видишь, шевелится.
<gasps> Его ж надо вытаскивать.
ติดตามสถานการณ์ที่ประเทศรัสเซียจังหวัดเคิร์ดนี่คือเมืองลิกถูกโจมตีอาวุธไม่ทราบชนิดบางข่าวบอกว่าเป็นนาวิกโยธินแยกที่ 40 ของรัสเซียเข้ามาพักที่นี่สังเกตได้ง่ายมากพี่น้องถ้าหากเป็นโรงแรมทั่วไปประชาชนพลเรือนต้องวิ่งเข้าวิ่งออกแต่ดูสภาพการแล้วมันมีตั้งแต่มีแต่ชายวัยหนุ่มวัยฉกรรจ์วิ่งเข้าวิ่งออกแผนที่พี่น้อง อันที่หนึ่งก็คือติกิโนอันที่สองก็คือสถานที่เกิดเหตุเขาเรียกว่า ลิกเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดเคิร์ดข่าวแจ้งว่ายูเครนบินเข้าไปโจมตีเพราะสืบทราบว่าเห็นชายวัยหนุ่มวัยฉกรรจ์มันเข้าไปตรงนี้เยอะเหลือเกิน ถ้าหากเป็นชายวัยหนุ่มวัยฉกรรจ์จริงนะพี่น้องมันก็ต้องเป็นกองพลที่ 40 นาวิกโยธินของรัสเซียเข้ามาพักที่นี่ทำไมไม่ไปพักที่ค่ายทหารมันไปได้ที่ไหนล่ะพี่น้องค่ายทหารทุกที่ถ้าถูกสำรวจตรวจเจอนะมันถูกโจมตีมันก็เลยหลบเลี่ยงจากค่ายทหารเข้ามาพักที่อาคารหลังนี้บอกได้เลยว่าถ้าหากข่าวไม่แม่นยำจริงอะยูเครนจะไม่โจมตีสังเกตดูมันมีทหารเดินเข้าเดินออกเนี่ยมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากนาวิกโยธินที่ 40 ตามข่าวที่เขาล่ำลือกัน